อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เจอกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้าเวฟเซตคันนี้นะครับ อ่า หลังจากที่ซื้อมานะครับ สองพันห้าร้อย เนาะวันนั้นเนาะจาก เชียงกงอ่า จากของเก่านะฮะ ขี่ได้ปกติแต่เพียงแต่ว่าเครื่องหลวมโซ่เราลิ้นดัง นะครับในวันนั้นนะครับ อ่ะวันนี้เราก็มาดูช่างตาล กับช่างทีนะครับซ่อมบำรุงนะครับวันนี้ทั้งวันเลย อันนี้แน่นยัง อ่าเดี๋ยวมาดู อันดับแรก ลูกสูบ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเนาะ ขวานนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับผมหลวมไปหมดเลยนะฮะ แหวนหมอบหมดเลยนะฮะ อ่าขวานใหม่เรียบร้อย ทีนี้ วาล์ว ตัววาล์วนะครับเปลี่ยน ไอ ดี ตัวเดียวใช่ไหมตาล อ่านี่นะครับบางนะฮะไอเสียไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เอาตัวเดิม เพราะว่าคันนี้จะใช้เองนะครับแต่ไปปาดบ่าวาล์วนะครับทั้งสองตัว อ่าแล้วก็นี่ โซ่ราวลิ้นอ่าโซ่ราวลิ้นนะครับ มันยืดนะครับวันนั้นดังแก๊ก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  อ่าเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบนะครับผม อ่า กำลังประกอบอ๋อแน่นเปี้ยเลยโซ่ราวลิ้น คาบูล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วครับ
อ่า มาร์กเมิร์กตั้งหมดแล้วนี่ อ่า อีกไม่เกิน ยี่สิบนาทีก็จะได้ฟังเสียงกันนะครับ อ่าวันนี้ก็มืดมาอีกแล้วนะครับ อึมครึมวันนี้ สี่โมงกว่า ช่างของเราก็จะได้เลิกงานนะครับวันนี้วันเสาร์รู้สึกว่าแต่ละคนดีใจนะครับวันอาทิตย์จะได้หยุด <coughs> อ่าใส่ท่อนะฮะทางนี้ใส่ท่อ ช่างตาลใส่ท่อ ปกงโปรเกนเปลี่ยนใหม่นี่ โปรเกนเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยเดี๋ยวเนาะเอออ่ะโอเค อ่า เห็นแต่อย่างนี้นะครับมีน้องๆนะครับทักมาทางเพจกับทางไลน์นะครับ บอกว่าคุณน้าครับขายไหมครับ <laughs> ซื้อมา สองพันห้าร้อย ทำเครื่องหมดเท่าไหร่แล้วนี่ ยังไม่ได้รวมดู อีถ้าขายก็น่าจะไม่เกิน สี่พัน หรือ สี่พันห้าร้อย ละมั้งเนาะ เอาทุนคืน สองพันห้าร้อย แล้วก็ ทำเครื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย รถซื้อมาใช้งานนะครับ อ่าเอาให้เครื่องมันติดก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง แบบไหนนะครับอยากฟังเสียงก่อน อ้าวตอนนี้ก็พินตั้งวาล์วหรือยัง
ตั้งแล้ว
อ่าตั้งแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
เรากินหมูหรือจ่า ตรงตันจีนะ
ตั้งไหนครับ
สตาร์ทกินต้องตั้งมาให้ก่อน
อันนี้อะไรอันนี้เอาออกเลยไม่ได้นี่
แล้วตัดออก
เออตัดออกเลยลูกสายอะไรของเขาทีนี้ก็ตัดให้สั้นหน่อยเด้อเดี๋ยวค่อยให้มันติดก่อนก็ได้ ตอนลองคลัตช์ลื่นไหมนี่
ไดโตร
น้าตาล
ไม่ได้ลอง
ไม่ตอนขี่ดูคลัตช์มันลื่นไหม
เออเมื่อกี้รถถัง
หรือยังไม่ได้ขี่
ยังไม่ได้ขี่แค่สตาร์ทเฉย
เอออ่ะเอออ่ะ อ่ะอีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวได้ฟังเสียง
กินก็ต้องสิ
ไม่ได้อยู่นี่
ใช่ไหม มันก็วางไว้เอง
เออ
แล้วก็บอกจะใช้ไงโอ้ใช้
แล้วบอกแล้ววางไว้ แล้วได้ใช้ไหม
ไม่รู้มันจริงๆเลย
แคมไม่สึกเนาะ
ไม่ไม่
แคมแคมดูแล้วไม่สึกใช่ไหม
ครับผม
อ่าแคมยังใช้ได้ เออ กรอบแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวสักพักนะครับขอเวลาสักยี่สิบนาทีนะครับ อ่า อ่าเรามาเทสกันหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันดังอะไร เฮ้ย ขาดลื่นนี่หว่า ขาดลื่นด้วย ขาดลื่นด้วย อ่ะพอดับก่อน อ่ะ
ก็ให้ตั้งใหม่ก่อน
อ่ะเอาใหม่ อ่ะใหม่เร็ว
เรื่องเบา
อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะปิดไป ตานปิดนี้ ปิดนี้เลย อ่าปิดเลย โอเคอันนี้ล็อกแล้วใช่ไหม
ครับล็อกแล้วครับ
อ่านิ่มเลยนะครับ โซ่เราลิ้นใหม่ คว้านใหม่ วาล์วใหม่
ตั้งกายอดอยู่เปล่า
ซีลก้านวาล์วใหม่
อยู่ฝั่งพี่เปล่านี่ไง
ปาดบ่าวาล์วใหม่
อะไร
นี่ไง ข้างใน
ตั้งกายอะไร นี่นี่ อันนี้
ซีลก้านวาล์วนะครับ
เมื่อกี้ชี้อะไร
โอ้ ดูผิด
ประเก็นอันนี้มีไหม
นะครับ
ประเก็นมัน
มีครับ
เออเอออ่ะล้างแล้วมาประกบเลย อ่ะโอเค
เมื่อวานกลับมามึงเหลามา
โร
ไม่มีอะไร
อ่ะพอ
อันนี้
อ่านั้นเดี๋ยวจัดการเองตัวนี้หวานนะครับมามาเดี๋ยวลองฟังเสียงสักหน่อย
ปกติตอนนี้
ใช่ซิงเกิล
อืม
ใช่ เออแต่มันไป
ขาดลื่นนะนี่เดี๋ยวทำ
ตอนนั้นอยู่
ฟังก็เทียน
มันก็เป็นในทางผ่าน
บางเทียนหลวง
อ่าปล่อยมือเลยตั้งอากาศสองรอบครึ่ง
ต้องเราขึ้นมา
เออ ตั้งตั้งให้มันอยู่นี่ ตั้งเบาให้อยู่กันนี้นิดหนึ่ง เร่งนิดนึง เอาเร่งนิดนึง เร่งอีก เออ เออเอา อ่าตอนนี้นะครับ
เงียบกิ๊บ
เงียบกริบเลยเสร็จเรียบร้อย คลาสยังลื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวการถอดเปลี่ยนแผ่นคลาสนะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะ อ่ะไว้ในโน้ต เออเอาไว้โน้ตก่อนเดี๋ยว
จะเกียร์อะไร
อ่ะ
ชอบยังไงด้วย
ทิ้งเก็บเครื่องมือไป อ่าเทสไรรอบหนึ่งครับ
เรียกจะตาม
เฮ้ยชนรถพี่เขาเด้อ ลบหน่อย
บอลแรงมาแล้ว ที่ตามแจ้งเลยมา
ไม่ต้องใช้เบรกหรอก
ยางมันน้อยอย่างยาง
ยางมันน้อย รถ
ยางคน น้อยอย่างเลย
รถเพื่อนมันไปไอเชียงกงมันเห็น สองพันห้าร้อย มันเลยซื้อมาให้
อ๋อ
ก็เลยว่าจะซื้อมาไว้ใช้งาน เอามาทำเครื่องมา